ครับ ขอปรบมือต้อนรับท่านชันชัยที่กระทงและรับธูปหนึ่งดอกแล้วก็ไปร่วมพิธีบวงสรวงกองข้าวซึ่ง
เมืองศรีราชา
น้องยิ้มน้องหลอกยิ้มไม่ออกแล้วนะฮะแต่งตัวมาตั้งแต่ตอนเที่ยงครับเราไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยนะครับเราไม่เห็นแก่อะไรทั้งสิ้นนอกจากค่าจ้าง <laughs> ใช่ป่ะคุณบ้านไม่ใช่นะครับเรา
ไม่มีครับ บนรถครับหลวงพ่อทันใจนะครับทันใจประสาทนะครับ
และที่สำคัญครับท่านที่ชมขบวนอยู่อย่าลืมอ่านคำขวัญดีๆทุกปีจะเจอได้ที่นี่เปิดทางท่านเจ้าคุณ
ครับผม ครับกำลังจะผ่านเป็นขบวนรถของเทศบาลเมือง
ก็เป็นใครกันบ้างนะครับความสวยงามแบบนี้จะชนะใจกรรมการได้รูปขบวนที่สวยงามหรือเปล่าถูกใจพี่น้องประชาชนไหมครับถ้าถูกใจขอเสียงตบมือหน่อยครับคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอศรีราชา
ครับขอเชิญ
เตอร์ สวัสดีครับท่านครับ ไม่ยอมแล้ว
ครับยังอยู่ที่หัวขบวนอยู่นะครับ ครับผม
นี่คือรอยยิ้มแห่ง
ถึงเมื่อไหร่ครับตอนนี้
นางฟ้าสวยๆงามๆโบกมือให้พวกเราทุกกำลังใจอยู่ตรงนี้ครับขอเสียงตบมืออีกครั้งหนึ่ง รับรางวัลหรือไม่ให้คะแนนไปด้วยแล้ว ลุงแก่แล้วนะไม่อยากจะบอกต้อนรับนะครับเข้าสู่กิจการสมเด็จพระศรีราชาบาพีงานกองข้าวนะครับ
ผ่านหน้าท่านครับจากไหนครับ
สวยสวย สวยไหมคุณนะครับคณะผู้บริหาร นะเจอกันทุกปีครับ
ในลำดับที่17นะครับ
ตายแล้วผมพูดต่อไปนี้นะครับจะเป็น เกิดขึ้นที่นี่ ใครที่ไม่ได้ นะครับและก็เคยมาครั้งแรก
หน่อยดูนะครับตัวแทนชุมชนครับเดียวเลยครับ
ขอให้มีครั้งต่อไปครับเพราะว่า
ถามนะครับ
ยิ่งใหญ่ทุกปีครับต้อนรับชุมชนมิตรชุมชนสว่างประทีป
โอเค ครับ เดี๋ยวพี่หน่อยดูล็อกให้ผมหน่อยนะครับ
นะครับเข้าสู่กินายของบรรยากาศงานกองข้าวด้วยครับ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวครับอยู่ด้านหลังครับคุณตาย
ชุมชนจุรินทร์และมิตรชุมชน chonburi
ตัวแทนอยู่ด้านหลังรอสักครู่ครับเดี๋ยวมารอเดี๋ยวครับคุณตาย
ครับ
พิธีกรครับส่วนกลางครับเวทีกลาง
ต้อนรับชุมชนวัดราชนิยมนำครับ
รถไฟครับรถ
นะครับ ย้อนกลับไปนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นที่
หลบรถไฟครับรถไฟครับ
ก่อสร้างโรงงาน
รถไฟขนไม้ศรีมหาราชามาเลยครับ
ตามมาด้วยขบวนที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน
ครับอาจารย์ทางด้านดีเจผมก็
ลือนำพระพุทธบาทผ่านทรายงามคืนคนดีสู่สังคมครับทุกคน
เดี๋ยว คนหนีเที่ยวครับหนีเมียเที่ยวครับ
ดีเที่ยว เกี่ยว
ดีดเข้าหาเราครับมันจะดีดเข้าสู่ผู้ชมนะครับ
ครับ สงบสติอารมณ์ไว้ห้ามส่งเสียง
พี่เตอร์ไก่
เชียร์นางงามสงกรานต์